มาทุกคนนะครับแพลงก์ตอนก็มาครับ
มามามา
น้องพุ่มมานำ แพลงก์ตอนถือลูกไม่มาถ่ายคลิปให้แน่ มันว่าใหม่ดอก อย่าพึ่งเด้อ
เป็นหยัง
ถ้าแม่ไม่มาถ่ายคลิปให้ก่อน
เงินโคตรหลายเลย
เงินหลายบ่
อืม
โอ
ไม่กี่บาทดิ
้ มีเป็นหมื่นผลเด็ดเนี่ย
เอาของผู้ใดมาใส่
ของอัน ของแม่ไม่
เป็นหมื่นแล้วบ่
เออ เอา
แม่เบิ่งเป็นหมื่นเลย
<laughs> เอามาบาดเด
ฮะถ้าติว่ามีเงินใส่แล้ว
โอ้ย ไป
<laughs> มามาขึ้นมาเพียงก่อน
ไปติล่ะ
หันหนามาพี่พระเยเป
กาให้ปูเป้นะติ
หันหนามาหาไฟพี่ หันหันหนาทั้งนั้น
ยามลูกใหญ่ขึ้นลูกก็กราบพ่อนำ
เออ เออมือแรกกะกาพอนะดู
เปิด
ยามใหญ่ก็หาเงินมาให้พ่อคือพ่อหานี่
หลวงพ่อมาพ่วม
พุ่มก็พี่
มาพี่ เออ
มันสิหงายหลัง
เอาจับน้ำกัน
แล้วน้ำกัน
พุ่มจับ
รวมลง
พุ่มลง
รวมลง เสียพร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเริ่มจะให้พรนะบาดนี้ อิสิตังวสิตังโตหังคือไม่มีปจมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาตันโทวราโสยถาวนิสุติลาโสยถาสัพพิติโยวัน สัพพโลโควินัสสตุอันตรายโยสุขีทีกายุโกอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาจายโนจัตตารุธรรมะบุญญมันโนสุขังสาลัง
อ้าวเอาให้บันกราบ
อ่าอยู่ดีมีแห้ง
กราบเพียนึงบันบ่ต้องแบมือบ่ต้องแบมือ
รวมลง
กราบสามเทื่อล่ะกราบ